สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ฟุตบอลฮีโร่ที่จะช่วยคุณได้ทุกสถานการณ์ในวงการลูกหนังฟุตบอลทั่วโลก โดยเราจะมีบทวิเคราะห์ฟุตบอลของแต่ละทีมมาฝากทุกท่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์นั้น อยากจะฝากอะไรไว้สักนิดนึงนะครับ ใครที่อยากจะได้ทีเด็ด วี ไอ พี แบบหนึ่งคู่เน้นๆ การันตีความแม่น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกันแทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้ แต่เดี๋ยวก่อนจะมีแจกแค่ในไลน์กลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเข้ากลุ่มก็มีกติกาง่ายๆเพียงแค่เล่นเว็บเดียวกับเรา โดยสมัครเริ่มต้นมีแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น และบอกว่ามาจาก Channel Football Hero คุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับโปรโมชั่นสมัครสมาชิกใหม่ สามร้อย บาท ฟรีโบนัสอีก สองร้อย บาททันที เล่นได้สามารถถอนออกได้เลย และเมื่อเติมเงินครั้งต่อไปจะได้รับโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดฝาก เว็บเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝากถอนรวดเร็วไม่เกิน ห้า นาที ใครที่อยากจะสมัครเดี๋ยวผมจะลงลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วให้แจ้งกับพนักงานด้วยว่าต้องการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เพียงแค่นี้คุณก็จะได้ทีเด็ด วี ไอ พี แบบแม่นๆและเว็บดีๆ ไว้เล่นทุกวันเลยนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้มาเจอกับพวกเราแล้วฟุตบอลฮีโร่เรามีสองคู่ทีเด็ดที่อยากจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือมาดูในคู่แรกกันเลยในศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างทีมไบรตันอันดับแปดของตารางที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่สิบห้าของตารางคู่นี้แต่ในเวลาหกโมงครึ่งนะครับผมเรทราคาออกมาให้ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกนั่นเองและเรามาดูสถิติห้าเกมหลังสุดกันบ้างไบรตันชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมด้วยกัน มาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมกันบ้างไบรตันเจ้าบ้านล่าสุดพวกเขาได้ชนะเบสตันมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์สภาพความพร้อมในวันนี้มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บคือโคเซ่อิสเกียโด ฟอรินอันโดเน่คริสเตียนวอลตันและมีผู้เล่นที่ติดโทษแบนคืออีสบิซูมานะครับผมส่วนทาริกแลมที่นะครับผมยังคงต้องรอเช็คความฟิตคาดว่าพวกเขาจะวางหมากมาในรูปแบบ สาม สี่ สาม โดยวางนิวโมแป อารอน คอนนอลลี่และเลอันโดทอสซาร์ดยืนค้ำในแดนหน้าคอยล่าสกอร์และให้สตีเวนอัลซาเต้อดัมลาลาน่าเป็นกองกลางที่คอยทำเกมอยู่ด้านหลังนั่นเอง และเรามาดูทางฝั่งของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างล่าสุดพวกเขาได้เอาชนะลูตันทาวน์มาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์สภาพทีมก่อนทำศึกในวันนี้มีผู้เล่นที่ติดโทษแบนจากนัดที่แล้วนะครับผมคือรูเบนเซมาโดคาดว่าพวกเขาจะวางแผนมาในรูปแบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยวางแอนโทนีมาเซียลคอยล่าสกอร์ในแดนหน้าส่วนในการจะใช้งานเมสันกรีนวูดบรูโน่เฟอร์นันด์และมาคัส รัชฟอร์ดนะครับผมคอย สนับสนุนเกมในแดนกลางช่วยล่าสกอร์ กองหน้าอีกทีนั่นเองและเรามาดูความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้กันเลยนะครับผม ไบรตันที่ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนยูไนเต็ดนะผมผลงานการเล่นในบ้านห้าเกมล่าสุดพวกเขาเก็บชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลงานการเล่นนอกบ้านล่าสุดพวกเขาเก็บชัยไปได้สองเกมด้วยกันและเรามาดูสถิติ Head to Head การเจอกันของทั้งสองทีมกันบ้างทั้งสองทีมเจอกันหกครั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บชัยไปได้ถึงสี่ครั้งและฝั่งไบรตันเก็บชัยไปได้สองครั้งนะครับผมก็หากมองจาก สภาพความพร้อมและ การวางหมากแล้วทั้งคู่นั้นเปิดเกมรุกมาตาม เต็มสูบนะครับผม ตามหมากเดิมที่พวกเขานั้นได้ทำอยู่ตอนนี้ แต่ด้วยเรทราคาที่ออกมาทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายต่อลูก ครึ่งครบลูกนะผมคู่นี้จึงขอต่อไปทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูแล้วหนึ่งลูกมาแน่รอแค่ลูกสองนั่นเอง และเรามาดูกันต่อในคู่ที่สองกันเลยก็ไปในศึกพรีเมียร์ลีกเช่นกันระหว่างทีมเวสต์บรอมวิชอันดับที่ยี่สิบของตารางที่เจอกับเชลซีอันดับ สิบสองของตารางคู่นี้แต่ในเวลาห้าทุ่มครึ่งเรทราคาออกมาทางฝั่งของเชลซีเป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกนั่นเอง และเรามาดูสถิติห้าเกมหลังสุดกันบ้างเวสต์บรอมวิชนั้นชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมส่วนทางฝั่งเชลซีนั้นชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมด้วยกันมาดูสภาพความพร้อมกันบ้างเวสต์บรอมวิชเกมล่าสุดพวกเขาได้พ่ายกับเอเวอร์ตันมาด้วยสกอร์สองประตูต่อห้าสภาพ ทีมก่อนนำศึกในวันนี้มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บคือเคนแนนโซฮอนะผมที่มีผู้เล่นที่ติดโทษแบนคือคีเดนกิฟคอนเนอร์กาลาเกอร์ส่วนคามิลกูซิกี้กับอันดอบสันคานูมอร์เมดเนซากินะผมยังต่อเล็กเช็คความฟิตคาดว่าพวกเขาจะวางหมากมาในรูปแบบ ห้า สี่ หนึ่ง โดยวางคาลัมโรบิสันใช้เดี่ยว กองหน้าคอยล่าสกอร์ และให้แจ็คลิเวอร์มอร์ โรเมนซอยอสนะผมเป็นกองกลางที่คอยทำเกมอยู่ด้านหลังนั่นเอง ทางฝั่งเชลซีกันบ้างล่าสุดพวกเขาเดียวชนะบาร์นสลีย์มาด้วยสกอร์หกประตูต่อศูนย์สภาพความพร้อมก่อนทำศึกในวันนี้มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บคือฮาคิมซีเยสบิลลี่กิมอร์และคริสเตียนปูลิซิตยังคงต้องรอเช็คความฟิตนะผมคาดว่าพวกเขาจะวางหมากมาในรูปแบบ สี่ สอง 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 วางแทมมี่อับราฮัมจับมือกับทีโมแวร์เนอร์ของคู่รัสกอร์ในแดนหน้าและให้เมสันเมาส์กับไคฮาแวร์ตเป็นกองกองที่คอยทำเกมอยู่ด้านหลังนั่นเองและเรามาดูความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับผมทางฝั่งของเวสต์บรอมวิชนั้นต้องเปิดบ้านรับการเยือนอย่างเชลซีผลงานการเล่นในบ้านของพวกเขาห้าเกมหลังสุดนะครับผม เก็บชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะผมส่วนทางฝั่งของเชลซีผลงานการเล่นนอกบ้านห้าเกมล่าสุดพวกเขาเก็บชัยไปได้สองเกมด้วยกันและเรามาดูสถิติ head to head ของทั้งสองทีมที่เจอกันบ้างนะครับผมทั้งสองทีมเจอกันแล้วหกครั้งนะครับผมเป็นทางฝั่งเชลซีที่สามารถเก็บชัยไปได้ห้าครั้งและเสมอเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นด้วยเรทราคาที่ออกมาให้ทางฝั่งของเชลซีเป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกหากมองจากสภาพความพร้อมและการวางหมากแล้วทั้งคู่เชลซีก็มาในรูปแบบการเกมรุกเต็มสูบส่วนทางฝั่งของเวสต์บรอมวิชนั้นยังเน้นเกมรับอยู่นะครับผมโดยวางกองหลังถึงห้าตัวด้วยกันคู่นี้จึงขอให้ไปทางฝั่งเชลซีหนึ่งลูกมาแน่เราแค่ลูกสองนะครับผมเอาเป็นว่าใครที่สนใจที่อยากจะเข้ากลุ่ม Line วี ไอ พี ที่มีทีเด็ดบอลเต็งส่งตรงหน้าผมความแม่น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่ม Line สมาชิกมากกว่า ห้าพัน คนแล้วในตอนนี้ก็แอดไลน์เข้ามาใต้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับฟุตบอลฮีโร่ของเราด้วยสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม